สวัสดีจ้าแม่สินจ้าทักทายเช้าวันที่ 24 พฤศจิกายนนะคะทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้ราคาทองคำช่วงกลางวันแกว่งตัวผันผวนระหว่างบริเวณ 1,733 ดอลลาร์ถึง 1,745 ดอลลาร์ด้านดัชนีดอลลาร์เคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ 107.09 ถึง 107.15 จุดด้านเงินบาทเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ 36.11 ถึง 36.28 บาทต่อ 1 ดอลลาร์หลังการเปิดเผยดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ PMI ฝั่งยุโรปทั้งในฝั่งเยอรมนีและฝรั่งเศสเบื้องต้นส่วนใหญ่ออกมาดีกว่าคาดการณ์จึงหนุนเงินยูโรและหนุนทองคำได้ในช่วงสั้นๆก่อนที่ทองคำจะลดระดับลงตามเงินยูโรที่ร่วงลงในเวลาต่อมาเนื่องจากตัวเลข PMI ทั้งภาคการผลิตและบริการของเยอรมนีและฝรั่งเศสอยู่ในระดับที่ต่ำกว่า 50 ซึ่งหมายถึงการหดตัวในกิจกรรมภาคเอกชนทั้งภาคการผลิตและบริการปัจจัยดังกล่าวจึงส่งผลให้ทองคำผันผวนอย่างไรก็ตามนะคะการแกว่งตัวเป็นไปอย่างจำกัดจากนักลงทุนส่วนใหญ่ต่างจับตารายงานการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐเฟดเพื่อหาสัญญาณบ่งชี้ทิศทางอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐเฟดท่ามกลางความคิดเห็นจากเจ้าหน้าที่เฟดหลายรายนะคะที่สนับสนุนการขึ้นดอกเบี้ยแนวโน้มราคาทองคำระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ 1,730 ดอลลาร์และ 1,710 ดอลลาร์หากหลุดแนวรับดังกล่าวจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ 1,690 ดอลลาร์ด้านแนวต้านแรกอยู่ที่บริเวณ 1,755 ดอลลาร์และ 1,765 ดอลลาร์หากผ่านขึ้นไปได้นะคะจะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ 1,780 ดอลลาร์การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะเช้าวันที่ 24 พฤศจิกายน ปี 2565 อ้างอิงราคาของวันที่ 23 นะคะซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำทั้งหมด 4 ครั้งด้วยกันราคาครั้งที่ 4 เป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็นและเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้เช้าวันที่ 24 พฤศจิกายน ปี 2565 ทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อ 29,750 บาทขายออก 29,850 บาททองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อ 29,213 บาท 32 สตางค์ขายออก 30,350 บาทราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำสรุปรวมนะคะของวันที่ 23 ราคาคงที่แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะก็ต้องรอติดตามนะคะว่าเปิดตลาดนะคะจะเป็นยังไงบ้างแม่สินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่สินนำเสนอในทุกๆวันขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ